สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาพบกับช่องมีนลดาพาทำกินนะคะ วันนี้แม่มีนจะพามาทำแกงอ่อมเนื้อค่ะ ใส่ ใส่ตะไคร้ใบมะกรูดลงไปนะคะ ตามด้วยพริกแกงค่ะ พริกแกงก็จะมี ตามรวมกับ พริกแดงจินดา หอมค่ะ กระเทียมค่ะ น้ำปลาร้านะคะ ใส่น้ำปลาร้าลงไปค่ะ ชอบเผ็ดเติมเผ็ดได้นะคะ ชอบรสจัดน้ำปลาร้าค่ะ รอให้น้ำเดือดสักครู่นะคะ เนื้อวัวค่ะ ใส่เนื้อวัวลงไปแล้วนะคะ คนให้เข้ากันค่ะ ทานกับข้าวสวยร้อนๆนะคะ ข้าวเหนียวก็แซ่บเวอร์เลยค่ะ เลือดนะคะ ใส่เลือดลงไปค่ะ เลือดวัวค่ะ ใส่เพี้ยขมๆสักหน่อยนะคะ ขมนิดนึงค่ะ ให้มีรสชาติหน่อยค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ ใส่น้ำปลาลงไปนะคะ รสดีสักหน่อยนะคะ เติมรสดีลงไปค่ะ พอเดือดสักครู่แล้วนะคะ ตอนนี้กำลังได้ที่เลย เดี๋ยวสักพักหนึ่งเราจะเติมผักลงไปนะคะ อืม กำลังน่าเลยค่ะ น่ารับประทานแล้วค่ะ ใส่ผักลงไปนะคะ เดี๋ยวเราเติมผักเลยค่ะ ผักที่ใส่วันนี้ก็จะมี ผักชีลาวนะคะ แล้วก็แมงลักค่ะ ต้นหอมนะคะ แล้วก็จะมีผักกวางตุ้งค่ะ ใส่ด้วยกันลงไป อืม น่ารับประทานนะคะ เสร็จแล้วนะคะ แกงอ่อมเนื้อของเรา ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งกุ้งกิ้งให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ